I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Night. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็จะเป็นบ้านนะครับ บ้านกระทิงนะครับ เราจะจอดรถอยู่โซนนี้นะครับ เราก็จะจอดรถโซนนี้กัน ก็จะต้อง นะครับ เข้าผ่านมานะครับ ผ่านมาเส้นนี้นะครับ ก็จะมีทางนี้นะครับลงไปนะครับ เดินชายหาดไป ตอนนี้ก็จะถึงเวลาลุย ก็จะอันตรายนิดหนึ่งนะครับ ก็ ถ้ายังไงเตรียมนะครับ เครื่องดื่มนะครับ ก็มีน้ำดื่มสปอนเซอร์นะครับ รองเท้าผ้าใบ นะครับสำหรับปีนป่ายนะครับ หรือรองเท้าผ้าใบอะไรก็ได้นะครับ เราก็จะเดินไต่ นะครับ ไต่รั้วก่อนนะครับ ก็ ถ้าเกิดมาเย็นก็ เตรียม ไฟฉายไว้ด้วยนะครับ เผื่อเผื่อขากลับมันมืดนะครับ เพราะว่าทางมันลำบากนะครับ ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ก็ ถ้าเห็นกล้องกลิ้งนะครับหมายถึงว่าผมล้มแล้วนะครับ <laughs> นี่ก็เขากำลัง ทยอยกันมานะครับ ก็ผมไม่ได้วิ่งนะครับแต่ว่ามันมันชันเกินไปครับมันต้อง ไหลไวขึ้นนะครับ ล้มไม่เร็ว ตัวนี้ก็จะเป็น ที่อาหารนะครับสำหรับพักผ่อนนะครับ ก็ พี่เขาก็จะขายตรงนี้นะครับก็มีน้ำดื่มขนมนะครับ ก็สมมุติว่าจะมานั่งเล่นน้ำชิลๆตรงนี้ก็ ก็โอเคนะครับ ก็ได้บรรยากาศที่แบบว่าเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับ นี่เราก็จะ ก็นี่แหละครับ อันนี้ก็หมูนะครับ ถ้าเป็นหมาต้องผอมวันนี้อันนี้หมู เราก็จะเดินเลียบชายหาดไปก่อนนะครับ ก็ที่ผมว่าต้องใส่รองเท้าผ้าใบเพราะว่า อาจจะต้องปีนป่ายตลอดนะครับ คือ ถ้าเป็นช่วงเย็นนะครับให้มี ให้มีไฟฉายมานิดนึงนะครับหรือถ้าเป็นโทรศัพท์ก็ สำรองแบตไว้หน่อยเผื่อตอนกลับอาจจะติดมืด แต่แนะนำจริงประมาณช่วงบ่ายๆนะครับนี่คือ วิถีชาวบ้านนะครับขับเรือเที่ยวนะครับ ก็ถ้าเป็นโซนนี้ก็คือ กังหันลมของพื้นที่ ราไวย์นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดแหลมพรหมเทพนะครับ จุดแหลมพรหมเทพก็วันหลังนะครับ นะครับก็ ระวังนิดนึงนะครับการเดินนะครับ ก็ดวงดีก็รอดนะครับถ้าดวงไม่ดีก็เหยียบหินกลิ้งนะครับ เฮ้ยถ่ายดิ ตอนนี้ หนึ่งพันคน <laughs> ก็ ยังไม่ถึงครึ่งนะครับต้องป่ายหน้าผาอีก ก็ ระหว่างนี้ผมไม่ได้ส่องอะไรเยอะนะครับผมกำลังดูเท้าครับเพราะว่า ผมต้อง ต้องปีนป่ายตลอดนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับแต่ถ้าเป็นน้ำท่วมอ่ะถ้าน้ำขึ้นนะครับถ้าน้ำขึ้นก็ ก็ต้องเดินอยู่ริมนู้นแหละครับน้ำขึ้น เพราะน้ำทะเลเขาจะขึ้นบนนี้หมดนะครับ เฮ้ย นี่มาถึงครึ่งทางแล้วมากินน้ำ ถ้าไม่รีบเหมือนผมอะครับโอเคครับแต่ผมรีบเพราะว่าผมกลัวมันจะมืด ผมกลัวจะไม่ได้ภาพที่แบบ แบบเอ่อวันนี้แสงมันอ่อนด้วยไง แสงอ่อนแล้วผมต้องต้องทำเวลากับกับกับ เส้นทางที่ผมเดิน นะครับเพราะว่าผม ผมไม่เสียเวลาตรง ตะกี้มอไซค์มัน มันยางแบน แล้วผมก็เลยต้องจอดมอไซค์ทิ้งไว้ จอดมอไซค์ทิ้งแล้วผมก็อาศัย รถทีมงานอีกคันหนึ่ง นะครับ ซ้อนท้ายมาแล้วมอไซค์ผมก็ทิ้งไว้ที่ร้าน ก็เดี๋ยว ถ้าร้านเขาไม่ปิดก็ กลับไปเอาขากลับ แต่ตอนนี้ก็ ก็ยังเดินอยู่ นะครับ แต่บอกก่อนนะครับถ้าสมมุติว่าไม่พร้อมนะครับ อย่ามานะครับแต่ถ้าเกิดพร้อม ผจญภัยปีนป่าย นะครับ มาได้นะครับ แต่ก็ต้องเป็นสิบแปดขึ้นนะครับอายุต้อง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 รับผิดชอบตัวเองได้นะครับ นี่ก็ทีมงานนะครับ ทีมงานเสือใหม่ภูเก็ตนะครับ ก็ กำลังล้มลุกคลุกคลานอยู่ครับ แต่ก็ถ้าเป็น เสือในภูเก็ตเห็นไหมครับนู่นเสือในภูเก็ต ก็ตอนนี้ก็ บรรยากาศสวยครับ บรรยากาศสวยมาก ผมเสียดายผมมา ผมมาช้าไปนิดนึง ซึ่งซึ่งผมไม่สามารถเก็บภาพได้เยอะกว่านี้ นะครับ ก็ เป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวผมพาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะครับ แต่ละทริป นะครับว่าผมจะพาไปที่ไหนบ้างนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยก็ได้เผื่อมี อ่าใหม่ๆเข้ามา ก็จะได้รู้จัก คนแรกนะครับ ก็ เดินต่อครับ ก็ ก็ยังลัดเลาะไปเรื่อยนะครับ ก็ ก็อันตรายตลอดนะครับลื่นนะครับ ลื่นก็อันตรายตลอดก็ นะครับ เดี๋ยวถามพี่เขาดูก่อน ยังอีกไกลไหมครับ จุดมันพอดตรงนี้ใช่ไหม อ๋อขอบคุณครับ ทางไหนก็ได้เหนื่อยเหมือนกัน
พี่เขาบอกอีกนิดเดียวเราข้ามนะ
ไป ให้พ่อเดินก่อนได้ปะ ไม่เพราะว่ามันเอ้ยลูกพ่อ ก็ นี่ครับระยะทางที่เดินก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็ สถานที่ตรงนี้ก็เหมาะแก่การ เย็นๆพาภรรยามานะครับแล้วก็ปล่อยให้มืดแล้วทิ้งเอาไว้ที่นี่นะครับ แล้ว ใช่ เดี๋ยวดิ เธออย่าพาพ่อ ลงนะ ให้พ่อเดินก่อนได้ไหม โอเค ขอบฟ้าเริ่มสวยมากเลยครับ นะครับ ก็ นิวทางนี้ไปออกไหนอะ ทางไหนดีสุดทางขึ้นไปหา
เบิกทางใหม่เลยลุง
ลัดเลยเหรอ แล้วทางนี้มีทางขึ้นไหม
เราขึ้นขึ้นมานี้เลย
ขึ้นทางนี้เลยเหรอ โอเค เราก็จะ เออใส่โฟเลย เราก็จะลัดหน่อยนะครับ ก็ หญ้าพวกนี้ก็จะเหนียวนิดนึงนะครับ ก็ ถ้าเกิดมา ถ้าขึ้นทางหญ้าก็ใช้หญ้าเป็นประโยชน์นะครับ นี่ถามจริงไง ฮานิว พรุ่งนี้จะไปเทสมอไซค์ไหวไหม พรุ่งนี้ไทยอ้ำให้ไปเทสมอไซค์ตัวใหม่ จะมีขาค้ำไหม ไหน อันนี้คือ คือสุดแล้วใช่ไหม บุญก็ไปได้นะครับ แต่เราไม่ไปครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่เขาจะไว้ถ่ายรูปกันนะครับ ที่ผากระทิงนะครับ นี่คือโซนนี้นะครับ ก็ นะครับ บนนู้นก็มีคนขึ้นไปนะครับ แต่ว่าผมคงไม่ขึ้นแล้วครับ เพราะว่าเก็บแรงไว้นะครับ เก็บไว้เดินกลับ ขากลับนะครับ วันนี้ก็ตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วอะครับ พระอาทิตย์มันอาจจะ โลเลนิดนึงนะครับ ก็เลยได้ภาพมาประมาณนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็พักพักเหนื่อยสักครู่และประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาลงไปข้างล่างนะครับ ก็ ก็ โทรศัพท์พ่ออะไร โอเค เดี๋ยวพ่อลงไปข้างล่างมา
เลยพ่อเสื้อส้ม
เดี๋ยวจะพาลงไปข้างล่างนะครับ ก็ ไม่ ไม่ คือเมื่อกี้มันไปแค่น้ำมันสิบบาทไง หมดสิบบาทก็แจวกลับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับ bye bye แล้วลูก เน่ bye bye หน่อย <laughs> ก็เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างกันนะครับ แต่ก็ ก็ผมก็ อาจจะต้องแบบ มันจะเป็นขั้นบันไดนะครับ แต่ก็ ระวังนิดนึง เราจะต้องบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ก็ ก็เดี๋ยวโอเค วันนี้ท้องฟ้าอาจจะไม่สวย อาจจะเป็นช่วงเย็นแต่ก็ไม่เห็นดวงดาว <laughs> เดี๋ยวถ่ายดูพระอาทิตย์ตกตกดินกัน นะขอรับ นะ นิวมาสองทีแล้ว ทีแรกก็คือมาก่อนทีที่สอง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ คือถ้าจริงๆถ้าถ่ายรูปจะอยู่ประมาณนี้ครับ มันจะได้สวย ส่วนนี้จะเห็นทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าสวาน่านะครับ แล้วก็ อันนี้หินนะครับ ก็ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะดูน้องเขานะครับ คือตอนนี้กำลังกำลังจะสวยแล้วครับ กำลังจะสวยแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง คนเราคนเรามันจะมีครั้งแรกครับ ไม่เจ็บ ฝากติดตามนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ก็คงจะเป็นชุดหน้าก็น่าจะเป็นการไป เทส มอไซค์นะครับ ในส่วนของ ตัวใหม่ออกมานะครับ เป็นของบริษัท มอไซค์ยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ก็ เป็นพรุ่งนี้ครับที่เขานัดเข้าไปเทสมอไซค์แต่ว่า <coughs> วันนี้ก็มาปีนป่ายก่อน พรุ่งนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าขาผมจะไหวไหม นะครับ ก็อาจจะเป็นการ ขับมอไซค์ครับ อาจจะไป test มอไซค์ตัว พรุ่งนี้ test ตัวไหนลูกเจ็ดห้าศูนย์ไหมตัวไหน พรุ่งนี้ก็จะไป test ตัวหกร้อย หกร้อยขึ้นนะครับ แต่ก็คงน่าจะ น่าจะจะไม่แน่เลยว่า เราจะพา ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเมืองภูเก็ตไหมหรือว่า แต่ยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องไปดูไปดูแผนงานก่อน แต่วันนี้ก็พามาเที่ยวที่นี่ก่อนนะครับผากระทิง นะครับ ก็ อยากให้ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ก็ ไว้ทริปหน้านะครับผมจะพาไปเที่ยว ภูเก็ตที่อื่นอีกนะครับ ก็ วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า จะมืดแล้วเดี๋ยวผมต้องกลับแล้ว นะครับ ก็ ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยครับ ครับ